สวัสดีครับ บ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างครับยกมือขึ้น แบบว่าไม่ชอบทิ้งของครับ เสียดายครับ บอกว่าเดี๋ยวมันก็ได้ใช้ครับ เนี่ยครับอาจเป็นสัญญาณที่บอกว่า พวกเราครับอาจเป็นโรคชอบเก็บของนะครับ เคยไหมครับที่ ตัดใจทิ้งของไม่ลงครับ ไม่รู้ว่าไอ้ของที่มีอยู่จะใช้มันจะเอาไปใช้ทำอะไร ไม่รู้แหละ แต่ว่าขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเราก็คิดว่าต้องมีสักวันนะเนาะที่มันได้ใช้ครับ สำหรับบางคนนะครับ การทิ้งของครับดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่กลับไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เก็บบ้านทีไรนะครับ จริงๆอ่ะของที่ต้องทิ้งอ่ะมีอยู่นิดเดียว แต่ว่าส่วนที่คิดว่าจะทิ้งอ่ะกลับเอาเก็บเข้าตู้ครับ เหมือนเดิม <laughs> เอาไว้เหมือนเดิม กลายเป็นว่าครับ จัดบ้านก็เหมือนไม่จัดครับ เหนื่อย ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียเวลาอีกนะครับ เมื่อเราคิดว่าการทิ้งของบางอย่างครับทำให้เรารู้สึกลำบากใจครับ ตัดสินใจทิ้งไม่ได้สักที จนสุดท้ายครับ ก็เอาแต่เก็บมันไปเรื่อยๆ จนสิ่งนี้ครับก่อให้เกิดแหล่งสะสมของสิ่งสกปรกนะครับ ที่มันทั้งกระทบต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพจิตใจ เกิดความรำคาญนะครับ ไม่มีสมาธินะครับ จนบางครั้งนะครับ มันกระทบกับชีวิตประจำวันเลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งนี้ครับอาจนำไปสู่โรค Hoarding Disorder นะครับ หรือโรคชอบสะสมของครับ Hoarding Disorder คืออะไร มันคือความผิดปกติ ทางสภาวะของจิตใจครับ ที่เกิดจากการสะสมของที่ไม่จำเป็นมากเกินไป มีปัญหาในการตัดสินใจเพื่อทิ้งสิ่งของครับ ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่า อะไรคือของจำเป็นนะครับ ที่ควรเก็บไว้สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ควรทิ้งนะครับ แล้วก็ จะมีอาการยึดติดเสียดาย แล้วก็จะรบกวนการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็อาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับ เช่นสะดุดหกล้มนะครับ ข้าวของหล่นทับนะครับ เสี่ยงเกิดโรคทางเดินหายใจนะครับ และผลกระทบของโรค Hoarding Disorder มีอะไรบ้างนะครับ มาโยคลินิกนะครับ หนึ่งในสถาบันทางการแพทย์ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในอเมริกา เขาบอกว่า โรค Hoarding Disorder นะครับ เป็นสัญญาณของความผิดปกติที่นำไปสู่การเป็นโรค COD นะครับ หรือโรคย้ำคิดย้ำทำ เช่น คนที่กลัวความสกปรกครับ จนต้องล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทั้งวันนะครับ เช็คปลั๊กไฟบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะลืมปิดไฟนะครับ ว่าครับจากผลวิจัยบ่งชี้ว่าการเป็นโรคสะสมของไม่จำเป็นต้องนำไปสู่โรคย้ำคิดย้ำทำเสมอไป โรคสะสมของครับเกิดขึ้นแยกได้ แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะครับ เพราะว่าสิ่งของต่างๆ มันอาจจะไปละเมิดพื้นที่อยู่อาศัยนะครับทำให้สมาชิกในครอบครัวไม่สามารถที่จะนั่งบนเก้าอี้นอนบนเตียง หรือว่าไม่มีที่ว่างให้วางสิ่งของนะครับ ถึงแม้ว่าการวางของที่ไม่เป็นที่เป็นทางครับ อาจจะดูว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่หารู้ไม่ว่าครับสิ่งเหล่านี้ครับสามารถเป็นชนวนทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงได้ นอกจากนี้ครับ โรคชอบสะสมของมีส่วนทำให้การตัดสินใจแย่ลงนะครับ ได้มีการศึกษาประสิทธิภาพในการตัดสินใจของคนปกติ แล้วก็คนที่เป็นโรคชอบสะสมของครับ โดยวิเคราะห์จากประสิทธิภาพการทำงานของสมองสองส่วน คือสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ครับ พบว่า ผู้ที่เป็น โรคชอบสะสมของใช้เวลาในการตัดสินใจนานกว่าคนปกติ แล้วก็ยังมีความวิตกกังวล แล้วก็ความเศร้ามากกว่าคนปกติอีกด้วยครับ แล้วเรา มีแนวโน้มที่จะเป็นโรค Hoarding Disorder หรือเปล่า การศึกษาในออสเตรเลียครับพบว่า 46% ของผู้ที่เป็นโรคชอบสะสมของ สามารถเกิดได้ทุก เพศทุกวัย โดยผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 29 ปีครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นโรค 5% ครับ อายุ 30-49 ปี 35% แล้วก็อายุ 50-69 ปี 45% และ 70 ปีขึ้นไปครับ 15% นอกจากนี้ครับนักวิจัยเขายังพบว่าอาการของโรคชอบสะสมของครับ ในช่วงอายุ 11-15 ปีครับไม่มีความรุนแรงมากนัก แต่ว่าอาการของโรคนี้จะรุนแรงแล้วก็รักษายากขึ้นเมื่ออายุ 40 ปีขึ้นไปนะครับ จากผลการวิจัยนี้ครับสามารถสรุปได้ว่าเราไม่อาจจะรู้เลยว่าครับเราเป็นโรคนี้หรือเปล่าครับ จนกว่า เราจะอายุมากขึ้น และเมื่ออายุมากขึ้นก็สายเกินกว่าที่จะรักษาแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับการรู้เท่าทันโรคครับจะทำให้เราสามารถลดความเสี่ยง แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคที่อาจทวีความรุนแรงในอนาคตได้ครับผม มาดูกันครับว่า 4 สัญญาณเตือนที่นำไปสู่โรคสะสมของมีอะไรบ้างที่ตรงกับเรานะครับ ข้อแรกครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งไหนคุ้มค่ากว่ากัน ความแตกต่างระหว่างคนทั่วไปกับคนที่เป็นโรคชอบสะสมของก็คือว่าการให้ค่ากับสิ่งของครับ คนประเภทแรกจะสามารถบอกได้ว่าอะไรคือของที่มีค่า แต่คนประเภทหลังครับก็จะเก็บของที่มีค่าและขยะเอาไว้ด้วยกัน 2 ครับ นิสัยชอบสะสมและกังวลเมื่อจะต้องทิ้ง ถึงแม้ว่านะครับ คนทั่วไปจะมีจำนวนของที่สะสมมากกว่าผู้ที่เป็นโรคชอบสะสมของ แต่ว่าคนทั่วไปจะไม่มีอาการกังวลเมื่อจะต้องทิ้ง หรือว่า ดื้อรั้นที่จะต้องเก็บไว้ 3 ครับ ของวางเกลื่อนไปทั่วจนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง คนทั่วไปครับจะวางของสะสมเอาไว้เป็นที่วางเป็นระเบียบราวกับว่าเป็นวัตถุล้ำค่า ซึ่งต่างจากลักษณะของคนที่เป็นโรคชอบสะสมของครับ คือจะวางของละเกะละกะกองพะเนินครับจนรกไปหมด และ ก็จำไม่ได้ว่าของอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะว่า ทำไม่ได้ถูกจัด เอาไว้ให้เป็นสัดเป็นส่วนครับ 4ครับ มีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ลักษณะของโรคชอบเก็บสะสมของ จะรู้สึกตัวเองไร้ค่าครับ ต่ำต้อย ไม่กล้ามีปฏิสัมพันธ์ครับ ไม่กล้าเข้าสังคม เพราะกลัวสายตาคนอื่นจะมองว่าตัวเองสกปรก แมรี่ นักลาส ผู้เขียนหนังสือ Purity and Danger กล่าวว่าสิ่งสกปรกจะสกปรกก็ต่อเมื่อมันถูกวางอยู่ในสถานที่นั้นตำแหน่งนั้น ซึ่งความคิดเช่นนี้ครับ เป็นชุดความคิดที่ถูกจำกัด โดยระบบของสังคม เช่น อาหารไม่ใช่สิ่งสกปรกแต่มันจะสกปรกต่อเมื่อเป็นอาหารที่กินเหลือแล้วถูกวางเอาไว้ในห้องนอน หรือรองเท้าจะสกปรกก็ต่อเมื่อถูกวางไว้ข้างโต๊ะกินข้าว คนที่เป็นโรคชอบสะสมของจะไม่สามารถแยกความสกปรกตามสถานที่ที่ถูกจัดวางเอาไว้ได้ครับ จะมองว่าทุกที่ครับดูสกปรกจนทำให้กังวลว่า ตนน่ะจะเปื้อน แล้วก็กลัวว่าคนอื่นจะมองว่าตัวเองสกปรกยังไงก็ตามครับ พฤติกรรมเนี่ยเป็นเพียงสัญญาณเตือนที่พบได้บ่อยจากผู้ที่เป็นโรค ชอบสะสมของ และยังไม่สามารถกำหนดได้อย่างแม่นยำว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่านะครับ สิ่งสำคัญคือลองถามตัวเองว่าการสะสมของของเรากระทบต่อการใช้ชีวิตของเรามากแค่ไหน ถ้าส่งผลมากตัวเลือกที่ดีอาจเป็นการขอคำปรึกษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือ ทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ ก่อนที่จะสายเกินแก้ครับ สวัสดีครับ